หนูตรงนี้ถ้าเกิดด้านๆหนูต้องคอยขูดออกนะลูก เดี๋ยวถ้ามันเป็นตาปลานะ แต่อันนี้ยังไม่เป็นนะ แต่ต้องคอยขูด อันนี้น้องเหรอลูก
น้องชาย
ต้องคอยขูดออกหรือไม่ก็ขัดเอานะคะ
ได้ค่ะ
แต่ถ้าหนูไม่ขูดไม่ขัดเดี๋ยวถ้ามันเป็นตาปลาแล้ว
เออ
ใช่ หนูต้องไปผ่า
เดี๋ยวก่อน วันนี้ก็เดี๋ยวเอาที่ขูดของซื้อจากพี่เอื้อมไปนั่นแหละที่ขูดอ่ะ
เคยซื้อใช่ไหม
เคยซื้อไป
เราเป็นเหรอ
ก็ที่หนังด้านด้วยใช่
แล้วตอนนี้เราขูดแล้วเป็นไงบ้าง
ขูดก็ดีขึ้นนะคะนิ่มขึ้นไม่
แต่ว่าไม่ได้เป็นก้อนไปแล้วนะใช่
ไม่เป็นตาปลาค่ะมันกำลังจะเป็นก็เลย
ใช่ ถ้าเราขูดแล้วเราจะไม่เป็นแต่ถ้าเกิดเป็นแล้วถ้าเราไม่ขูดอะต้องไปผ่าเลยนะ
ได้ ค่ะ
อันนี้น้องอยู่กับเราไหม
น้องอยู่กับแม่ค่ะที่ฉะเชิงเทราเนี่ยอยู่กับหลานกับแม่ อันนี้เขาเป็นหนังหรือเป็นเล็บอะคะพี่
น่าจะเป็นเล็บอะค่ะ แต่ว่าเขาอาจจะเป็นนานเขาก็เลยปล่อยเอาไว้จนเนื้อมันบวม
ค่ะ
เนี่ย
คือเวลาแกะก็คือพ่อแกะแต่ก็ไม่รู้ว่าแกะถูกวิธีไหม
แกะแบบไหนคะลูก
พ่อก็ตัดให้
พ่อเขาตัดให้
พ่อตัดให้
ก็ไม่มีกรรไกรตัดหนังกับกรรไกรตัดเล็บมีอยู่แค่นั้นแหละค่ะ
แล้วอันนี้หนูเจ็บไหมอะคะ
บอก
ไม่ครับ
แต่คือเขาว่าเป็นมานานไงจนเนื้อมันบวม
ใช่ ค่ะ แม่บอกว่าไหนๆก็หยุดแล้ววันนี้พามันไปถอดเล็บสิหนูก็ ตกใจบอกเดี๋ยวมาให้เลยทักพี่เอื้อมมาว่ามีคิวไหม
ก็คือว่า
อันนี้ที่เขาเพิ่งติด
ป้าตัดให้หนูได้ก็คือเอาเล็บออกเนาะหนูก็ต้องคอยใส่ยา อย่าปล่อยให้ข้างเล็บมันตึง
ตอนนี้เลย
พยายามไปข้างเล็บเลยครับ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวป้าใส่ให้ดู ปอย ป้าแอนมาแล้ว ปอยสระผมก่อนเลยนะคะลูก ของหนูตัดง่ายค่ะลูก
อ๋อ
เจ็บไหมคะ
ไม่
สระผมก่อนนะคะ หนูไม่ได้เป็นตรงโคนลูกหนูเป็นตรงช่วงตรงปลาย เดี๋ยวป้าจะสอนให้หนูยัดสำลีนะคะ หมดละ
โอ้ยง่ายได้
โล่งไหม
ครับ ครับมันติดเป็นแผล ไม่ที่เป็นแผลเพราะเดินเตะอะไรเงี้ย
อ๋อส่วนมากหนูโดนเตะอ๋อ
ครับ